คุณองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ปฏิบัติหน้าที่แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เข้าเยี่ยมคารวะ ผู้บริหารองค์การภาครัฐในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เนื่องในโอกาสเทศกาลขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มอบรูปเหมือน พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมด้วยชุดของขวัญจากผลิตภัณฑ์กาแฟเนเจอร์กิฟต์และขนมปังโกเบต โดยทั้งนี้ค่ะ คุณองค์อาจได้เข้าเยี่ยมคารวะ คุณนิติชัยวิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี คุณสุริยนต์โคตรชมพู ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลคลองหนึ่ง บางขัน อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ นายแพทย์รังสรรค์ บุตรชา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีเป็นต้น ซึ่งที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้เป็นภาคีเครือข่าย ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ขับเคลื่อนงานด้านเผยแผ่พระพุทธศาสนา พัฒนาสังคม ส่งเสริมศีลธรรมในหมู่ประชาชน รวมทั้งประสานความร่วมมือในด้านงานสาธารณสงเคราะห์ เพื่อดูแลช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาถึงปัจจุบันค่ะ